โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกัน ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปจาก channel ของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบมากๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม ถ้ามากกว่านั้นไปอีกก็กดแชร์ไปเพื่อนๆของท่านได้รับชมนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดและวิธีการกรอกโค้ดของเกม Cookie Run Kingdom กันเลยนะครับวันนี้ โอเค ขั้นแรกเพื่อไม่ให้การเสียเวลาแล้วก็ไปที่ สาม จุดทางด้านบนขวามือนะครับผม ตรงนี้ โอเค ให้กดมาตั้งค่าตรงสิ่งแวดล้อมครับท่านผู้ชม กดเข้าไปเลย ต่อไปไปที่ข้อมูลครับผม นี่ครับ ตรงที่ผมเซ็นเซอร์ไว้นะ นี่เป็น ไอ ดี ของผมนะครับ พอดีผมผูกกับ Google ไหมเดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์หน่อยนะ ให้ทุกคนเอาของตัวเองอะไปใส่ครับผม คัดลอกแล้วก็พาไปใส่ไว้ โอเค ส่วนวิธีที่จะเอาไปใส่ก็ตรงนี้ครับ กดปิดออกมาก่อน ต่อไปก็เป็นที่ตั้งค่าสิ่งแวดล้อมครับ ไม่ใช่สิ ไปทางด้านของคูปองนะครับ โอเค กดไปที่คูปองนะ ปึ๊บ แล้วผมจะเด้งขึ้นมาประมาณนี้ แต่ผมจะเอาเป็น Google Chrome นะ ใครสะดวกอันไหนก็ใช้อันนั้นนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ตรงนี้อาจจะดูแบบมึนหัวนะหน้าจอมันพลิกครับท่านผู้ชม ให้ทำการกรอก ไอ ดี ของเราลงไปครับ เมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอกรอก ไอ ดี ของผมลงไปก่อนนะ โอเค หลังจากที่กรอก ไอ ดี เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ให้เราเอาโค้ดที่ได้นำมาใส่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นโค้ดไว้ให้นะครับ ตามนี้ครับผม โอเค ให้ทุกคนแคปหน้าจอแล้วก็พาไปใส่กันได้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะ โอเคครับ หลังจากที่เราใส่โค้ดเสร็จกันเรียบร้อยแล้ว ให้เราปรากฏที่กล่องของขวัญทางด้านนี้นะครับ เป็นกล่องจดหมายนะ นี่ครับ โค้ดที่ผมใส่ไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้ เพชรตอนนี้ผมมีทั้งหมดกี่เพชรนะ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรับกันว่าจะได้ทั้งหมดกี่เพชรนะ เมื่อกี้นะ โอ้ย แบตเตอรี่ต่ำ หกพัน เพชรนะครับท่านผู้ชม เยอะมากๆเลยนะครับ หกพัน เพชรเนี่ย โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาปองกันเลยดีกว่านะครับผม อ่า อี พี ที่แล้วที่เราสุ่มได้ไป ผมมี epic ประมาณนี้นะครับ มีตัวข้าวไลท์ตัวหนึ่ง มันม่วงตัวหนึ่ง แล้วก็ อ่า อะไรนะ สมุนไพรนะครับผม ตัวละครผมก็จะมีตามนี้นะ ตัว epic อะ ส่วนรถพริกนี่ก็แจกนะครับผม ตัวฟรีก็ ก็ถือว่าเก่งแต่ก็ไม่ได้อยากได้นะ เพิ่งไปรู้ทางเพจมาว่าเราเกลือนะครับ คลิปนั้นนะ แต่เราโชคดีตรงที่ว่าเราได้สมุนไพรมาตัวหนึ่ง ก็ดีนิดนึงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาต่อกันใน อี พี นี้กันเลยดีกว่าครับ กับ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเปิดของฟรีก่อนเลยดีกว่า ชุบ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  เปิดอันไหนดีท่านผู้ชม เปิดอันล่างดีไหม เอสเปรสโซ่ถ้าอยากได้เอสเปรสโซ่ต้องเปิดอันบนก่อน ถ้าหลังจากที่ได้เอสเปรสโซ่ไปแล้วอะเขาบอกให้มาเปิดอันล่างครับ เพราะอัตราการ drop ของตัวอื่นมันจะมากกว่า ใช่ มากกว่าตัวไอ้ตู้ของเอสเปรสโซ่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเปิดตู้เอสเปรสโซ่ดีกว่า เผื่อได้ชิ้นส่วนนะ เอสเปรสโซ่ผมขาดประมาณสามชิ้นนะครับ โอ้ มาตัวเดียวแบบนี้ไม่ต้องลุ้นเลยท่านผู้ชม ไม่มียิ้มแน่นอน นั่นไง กดข้ามเลยครับ โอเค ได้ชิ้นส่วนมา โอเค แล้วก็เปิดตู้ธรรมดาสองครั้งครับผม เอ้า เผลอกดข้าม ก็ตามนี้ครับ อีกทีครับ มาตัวเดียวกดข้ามเลย โอเค รู้เรื่องว่าเกลือครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาเปิดกันที่ สิบ ครั้งครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับกับครั้งแรก สามพัน เพชรเรา ไป หนึ่ง สอง สาม โอเค โอ้ย มาสามตัวท่านผู้ชม มาสามตัวครับ ปิ๊งไหม ปิ๊งไหม โอ้ย ปิ๊งท่านผู้ชม โอ้โห ทีแรกครับท่านผู้ชม ปิ๊งเลย เฮ้ย ดวงดีจัดว่ะวันนี้อ่ะ โอ้ ได้ตัวเดียวอ่ะ เออ ยังดีครับผม ดีกว่าไม่ได้เลยเลยเนอะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันทีละตัวเลยดีกว่าครับ ว่าผมจะได้ตัวอะไรนะ ขอเอสเปรสโซ่เถอะ ไม่แน่ก็อะไรนะ คุกกี้รสนมก็ได้ ตัวแท้งตอนนี้ผมยังไม่มีแท้งดีๆเลยนะ ชุบชุบ มาตัวแรกไหม ยังไม่มาท่านผู้ชม ตัวแรกเป็นใคร อ่า เป็นโคเวอร์ ขอบคุณครับ ถ้ามีโคเวอร์ออกมาเมื่อกี้ใช่ป่ะ ตอนก่อนที่เขาจะเปิดตู้เตาอบอ่ะ เออ มันจะการันตีเอสไอตัว ตัว rare นะ ตัว epic นะครับ โอเค ต่อไป อ๋อ คุกกี้บีทรูทครับผม ก็ได้อยู่ ก็ไม่รู้เอามาทำไมไม่ได้ใช้ เอ้ย มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้ว ดูดิว่าเป็นตัวอะไรครับ ชึบ ขอเถอะ ขอรสนม รสนม กาแฟเป็นเวทมนต์ โอ้ โอเค ได้เอสเปรสโซ่ท่านผู้ชม โอเค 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 คลิปนี้ไม่เกลือครับ สุดยอดเลย ก็เป็นตัว damage ที่แรงที่สุดใน beta นี้เลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชม เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับของที่เขาแจกมาให้เกมนี้แจกของเยอะมาก ยอมรับจริงๆว่าแจกเยอะแล้วก็แบบ rate ออกค่อนข้างดีนะครับ โอเค ต่อไปครับผม กดข้ามเลยดีกว่าไหม เออ กดข้ามมาเลยดีกว่าครับ เอ้า ได้ตัวใหม่ อะโวคาโดนะครับท่านผู้ชม โอเค เราได้ตัว epic ตัวตีแรงมาแล้ว ผมอยากข้ามตู้อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมไปขอดูเอสเปรสโซ่ผมก่อนนะ มันต้องใช้กี่ชิ้นอ่ะ ผมอยากได้เศษชิ้นมันสักชิ้นสองชิ้นนะครับท่านผู้ชม จะเอาไปเป็นหนึ่งดาวอ่ะ นี่ครับ นี่อีกสามชิ้นเองนะท่านผู้ชม คือมันไม่มีให้แลกด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขออัพเวลก่อนนะ เลือก auto max ไปเลย โอเค เวลสิบสองครับตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเปิดอีกสักทีดีกว่านะ ผมอยากได้เศษอะมาอัพขึ้นหนึ่งดาวนะครับ สุ่มกดสุ่ม เอ้ย กดมั่วเลย โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวที่เหลือเราจะไปเปิดตู้สุ่มคุกกี้ระดับสูงกันนะครับ เดี๋ยวเราเปิดตรงนี้อีกสิบครั้งนะ ไป มาไหมมาโอ้สามตัวแต่มีพ่อมดก็ยังมีโอกาสให้ลุ้นนะครับผม ตาอย่าแดงโอ้ตาแดงนะผู้ชมจบแล้วคนเร็วซะด้วย อี ขอเศษขอเศษสามเศษขอเศษเอสเปรสโซ่สามเศษแค่นั้นจริงๆไม่ขออะไรมากเลยขอแค่สามเศษแค่นั้นจริงๆมันจะมากเกินไปป่ะวะผมขอ <laughs> โอเค มา ไม่ม่วงนะท่านผู้ชมไม่ม่วงแบบนี้จบเลย เอาได้นักแปลธาตุได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งก็ดีครับเพิ่มความสัมพันธ์ของคุกกี้ภายในเกมเนาะ มันก็จะมีการบวกไอ้ต่างๆนานาก็ดีครับผม ไม่ขอละ ไม่ออกเหรอ ออกเธอออกนิดนึงเอ้ยสีม่วงครับท่านผู้ชมเอสเปรสโซ่อืมออกคุกกี้แวมไพร์ครับ ขอละไม่ออกไม่ออกท่านผู้ชม ไม่นะจะให้เราเปิดอีกครั้งเลยเหรอ มามามาโอ้ยังไม่มาท่านผู้ชม โอ้ได้อะโวคาโดอ่าไม่เป็นไรอัพดาวได้ โอเคครับเดี๋ยวขออีกสักรอบดีกว่านะ เสียดายอ่ะอยากไปเปิดตู้นู้น <laughs> อยากมาเปิดตู้นี้มากกว่าตอนนี้ครับผมมันแลกไม่ได้ท่านผู้ชม นี่ไงไม่มีไอเอสเปรสโซ่ให้เราแลกอ่ะ เราต้องสุ่มให้ได้อ่ะผมอยากได้ชาเอมด้วยนะ เพราะชาเอมนี่ดีมาก โอเคอีกครั้งครับท่านผู้ชมเมื่อกี้รีบกดไปหน่อยโอเกลือแน่เลย มามีพ่อมดแบบนี้ปิ๊งปิ๊งดิเถอะโอ้ไม่ปิ๊งนะท่านผู้ชม สวยแล้วรู้สึกว่าจะสวยแล้วคลิปนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นเพชรที่แจกมาคิดว่า สามพัน เพชรไอ้ หกพัน เพชรเมื่อกี้ โอเคขอเศษเราขอแค่เศษจริงๆนะ ขอแค่เศษอีกสามเศษนะครับผม ป้าผมคุกกี้อะไรนะ ช่างหวานชื่อยาวจัด โอเค cover เรามาหนึ่งชิ้นโอเคอันนี้ก็จะตันอยู่แล้ว โอ้ระดับ rare กับระดับ copper นี่เต็มเลยขอละ เอสเปรสโซ่ขอแค่เศษเอสเปรสโซ่จริงๆครับไม่ขออะไรมากเลยคลิปนี้ คุกกี้นินจาเอามาทำไม มาเอสเปรสโซ่สามชิ้นไม่ออกโอ้ยมาออกคุกกี้เจ้าสาวป่าสาวเจ้าป่าเออ โอ้โหคุกกี้รสสตรอเบอรี่ตัวแท้งตอนแบกต้นเกมเลยมาสามเศษเอสเปรสโซ่ได้เศษหนึ่งอุ้ย ก็ยังดีนะผู้ชม ยังดียังดียังดีเดี๋ยวเราไปเปิดตู้นู้นกันดีกว่าครับอีก เจ็ดพัน ก็ประมาณอีกสองครั้งเนาะ เปิดตู้นี้ลุ้นตัวละครตัวอื่นกันบ้างดีกว่า ถ้าเปิดเอสเปรสโซ่ผมรู้สึกว่าจะเกลือเกินไปละ มาเริ่มกันที่สิบครั้งแรกกันเลยดีกว่าครับไป มามาปุ๊บมาสองตัวท่านผู้ชม ให้ลุ้นไหมมีให้ลุ้นไหม โอ้ตาแดงแบบนี้จบเลยท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้ว อะไรขอแค่เศษเอสเปรสโซ่เนาะคลิปนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเรา ชึบ มาไหมไม่มาทีครับผมกดข้ามยังไม่ได้เนาะ ได้หัวหอมมาก โอเคต่อไปโอ้คุกกี้นักสำรวจ โอ้คุกกี้นินจา โอ้คุกกี้นักแปรธาตุโอ้มากันเต็มเลยครับ แลกกับ copper เนี่ยโอ้โหเน้นๆครับผม โอ้โห มามาเอสเปรสโซ่โอ้โหไม่ออกคุกกี้อะไรนะตัว spy โอ้โห ไม่ออกเลยท่านผู้ชม เกลือแล้วแหละคลิปนี้ อ๋อ ไม่ได้เศษก็ได้ไม่ครบ ตัวใหม่ก็ ก็ได้นะ ก็ได้เอสเปรสโซ่นะ อีกครั้งครับ ไปเลย กดเรา กดเร็วๆเลยเมื่อกี้ ตาหวาน ไม่หวานนะผู้ชม คลิปนี้เกลือแล้วครับ น่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้ละวันเนี้ย มาไหม มาไหม โอ้ พื้นยุบ ขอละ ขอลุ้นก่อนนะผู้ชม โอ้โห ไม่มา เศษไม่มา อีกสองเศษอะ ขาดอีกสองเศษนะตอนนี้ โอ้โห โอ้โห คุกกี้พ่อโมดจ้า ไม่ต้องมาเยอะก็ได้จ้า ไม่ได้ใช้เลยครับ โอ้ย เมื่อกี้กดไวไปหน่อยได้เศษแวมไพร์มาเนาะ โอ้ย คุกกี้อะไรเนี่ย เมื่อกี้อ่านดูไม่ทัน อัศวินไหม โอเค ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าโอเคอยู่ เกลือทั้งนั้นครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเปิดกันที่อุปกรณ์สักพันเพชรดีกว่านะ ไอ้สุ่มสมบัติสักหนึ่งพันเพชรนะ ยังไงก็เกลือแล้วเกลือให้สุดเลยดีกว่าคลิปนี้ ไป เริ่ม ชิ้นแรกครับผม อ่า เยลลี่หมี แสนสุข มันคืออะไร ดีไหม ดูไม่ได้ด้วย โอเค ต่อไป นาฬิกาครับผม นาฬิกาเวลสอง โอ้ ได้ยัน ยันเวลสองครับผมไป เฮ้ย ได้อะไรวิญญาณเนี่ย ไอศครีมลวงตา ก็น่าจะดีอยู่มั้ง ได้เขา เขาเวลสอง เขานี่ดีนะครับผม ไว้ใช้ได้ โอเคครับ โอ้โห ก็หมดแล้วท่านผู้ชม หมดตูดละ ดองมาหนึ่งวันเต็มๆ เปิดแป๊บเดียวหมดเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆก็ฝากกดแชร์นะครับ บ๊ายบายครับ See you again.
I come and go like a rah rah round. They don't want the to be going nah nah nah. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash.